พี่น้อง ฉายาลาวน่ะ แบบว่าฉายาแม่ใหญ่สันน่ะ ฉายาบ่อยู่ซื่อๆ เด้อพี่น้อง เวียกนี่มีคู่มื้อ บาดนี้มาซะขี้งัว ไปใส่กก บาดนี้ซะขี้งัวแล้วก็ไปเลี้ยวหลาน แต่เวียกลาวหลาย <laughs> เวียกลาวหลายคักเลยพี่น้อง เบิ่งเนี่ย เอาไปใส่หยังยาย ฮะ ใส่หยัง เบิ่งเนี่ยพี่น้อง เบิดเวียกหั้นก็ไปตำสาด เบิ่งลาวเด้อ บ่ว่าได้กะขนขี้งัวแหละพี่น้อง จนไก่เตะขี้หยอดพร้อม <laughs> อีหลีเด้อพี่น้อง เรื่องจริง ไก่แม่เตะเพิ่น
ไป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  ไปพูดไก่